สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 19 กรกฎาคม 2564 นะคะ และราคาทองเช้านี้นะคะ มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 50 บาทค่ะ ดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:27 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 28,200 บาท รับซื้ออยู่ที่ 28,100 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 28,700 บาท รับซื้ออยู่ที่ 27,591 บาท 20 สตางค์ค่ะ สปอตโกลนะคะ ล่าสุดมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐค่ะ สปอตโกลล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1813.50 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1813.560 ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.07% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 32.862 ค่ะ เช้านี้ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.24% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ